นวัตกรรม mop ที่ดีที่สุดในรอบทศวรรษใช้ง่ายคุ้มค่าเบามือ
Spray mop ตัวนี้คือบอกได้เลยว่าการทำงานบ้านแบบง่ายมากยิ่งขึ้น
โอ้โห
น้ำหนักเบาด้วยสามารถกดเล่นโทรศัพท์ได้
ครับ
เราก็ไม่อยากที่จะแบบนั่งยกถังน้ำหนักๆ
ใช่ใช่อ๋อ
เพราะว่ามันปวดหลังด้วย แล้วก็ตัวพลาสติกตัวนี้เนี่ยจะทนทานทนความร้อน
ครับ
แล้วก็คือมีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ แล้วก็กระบอกตัวนี้นะคะ
อืม
สามารถบรรจุน้ำยาที่เป็นได้ทั้งสารเคมีทั้งกรดและด่าง
ครับ อืม
โดยที่ไม่ทำปฏิกิริยาต่อพลาสติก นอกจากนั้นนะคะ หัว mop ตัวนี้สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ซึ่งสามารถดักจับฝุ่นละอองและดูดซึมน้ำได้เป็นอย่างดี
ผมดูนิดอืม ครับ
เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆ
โปรโมชั่นพิเศษปกติ หนึ่ง ด้าม พร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์ สอง ผืน ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ สายแรก รับฟรีอีก หนึ่ง ชุด โทรด่วน หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด และ ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า จัดส่งฟรีทั่วประเทศ